กราบสวัสดีพ่อแม่เธอหลานลูกกันกันเหมือนกันนะครับผมวันนี้วันนี้เราจะมาชมนะพี่นะพญาเต่าเรือนนะครับผมรุ่นแรกนะพี่นะลาภผลพูนทวีนะครับผมรวยถาวรนะ ชุดกรรมการจัดสร้าง สองพัน เหรียญนะครับผมนี่รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้เลยด้านหลังครับมีตาปังวัดจุฬามณีนี่ด้านหน้ากำมะหยี่ชุดกรรมการก็จะเป็นสีนี้นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นใบจองนะครับผมใบรายการจัดสร้างก็ลองดูกันนะพี่นะนี่นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อฉนวนทองแดงเถื่อนนะครับผมลงยาขาวขอบดำนะพี่นะองค์ปู่เด่นเป็นสง่าเลยนะครับผมโอ้ผิวสวยมากรายการนี้ นี่ผิวไฟท่วมๆนะครับผมรายการนี้ผิวไฟท่วมๆนี่จะมีตอกกรรมการนะครับผมอ่าอยู่ด้านล่างนะพี่นะนี่เล็กโคจะอยู่ฝั่งซ้ายเต็กเหล่งจะอยู่ฝั่งขวานะครับผมพิมพ์เต่าพิมพ์ใหญ่นะพี่นะรายการนี้ นี่ครับผมโหรูปแบบเหรียญสวยจริงๆนะครับผมเพิ่งได้เข้ามาเหรียญแรกเลยนี่ด้านหน้าก็จะนูนๆนะพี่นะจะนูนๆเป็นหลังเต่านะครับผมนี่ โอ้โหรูปแบบการลงยาโอ้โหคือสวยเนียนกริบนะพี่นะคือสวยคือเนียนกริบนะครับผมนี่ด้านบนจะเป็นยันพุทธซ้อนวัดจุฬามณีอินรักษาพรหมรักษาเท้า กุเวรักษานะครับผมทุกท่าน นี่แล้วก็จะเป็นรูปแบบห่วงตันนะพี่นะอ่านี่ครับผมเส้นคงเส้นขอบต่างๆนี่คมชัดเลย นี่อักขระยันล้อมรอบด้านในนะครับผมนี่ ภาษาจีนนะครับผมก็จะแปลว่าโชคลาภฟ้าประทานนะ นี่นะครับผมโหสวยงามลงตัวการลงยาเกือบจะท่วมอักขระยันเลยนี่แล้วก็ตัวสีชมพูนะครับผมลองดูจะเป็นคาถาหัวใจมหาเศรษฐีนะครับผมและหัวใจท้าวเวสสุวรรณเวสพุทธะนั่นเองนะครับผมนี่ลงยาเกือบท่วมตัวอักษรองค์ปู่รูปแบบก็คือจะแบบว่า standard ในปีหกสามในปีนั้นเลยนะพี่นะจะแบบว่าเหมือนเหมือนกันนะครับผมนี่ด้านนอก อ่าด้านนอกขอบดำก็จะเป็นอักขระยันนะครับผมนี่ลงยาเกือบแบบว่าเกือบพอดีกับเอ่อ ตัวอักขระยันเลยนี่ด้านล่างตรงหางก็จะเป็นยันอุดนารมนะครับผม อ่านี่ขอบดำสวยงามนะพี่นะสีนี่คือแบบลงตัวมากนะครับผมนี่เรามาดูตรงขาขององค์เต่านะครับผม นี่ก็จะเป็นอักขระยันด้านในแล้วที่สังเกตดีๆนะครับผมตรงขอบแบบว่า เหมือนขอบจะใหญ่กว่าแล้วขาอ่าขาขาองค์เต่าก็จะแบบเล็กกว่าไม่พอดีกับขอบด้านนอกนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าก็ยังเหลือที่ว่างอยู่นะครับผมนี่ตรงส่วนหางด้วยนะพี่นะยังเหลือที่ว่างอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็จะคมมากเลยนะพี่นะอ่านะครับผมนี่ ลองดูลองดูนะครับผมลองเอามาเทียบกันดูได้เผื่อพี่ๆมีเหมือนกันนะครับผม อ่าจะมีเหมือนแบบว่าเหมือนด้านล่างจะใหญ่กว่าแล้วตรงตรงเส้นขาเต่าเขาก็จะมีกินของไม่เต็มอะไรแบบนี้พี่ๆลองจินตนาการนึกถึงดูนะครับผมอ่านี่เผื่อไปเจอของปลอมของเก๊นะพี่นะเพราะว่าเนี่ยรุ่นนี้ปีหกสามไงของปลอมก็ต้องออกมาแน่นอนนะครับผมตอนนี้หกห้าแล้ว อ่าจะหกจะหกหกแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวนี้เดือนธันวาแล้วนะครับผมที่กำลังนั่งอัดอยู่นี่มาเรามาดูด้านหลังด้านหลังห่วงตันนะครับผมห่วงตันนี่ด้านบนก็จะเป็นเต็กเหร่งนะพี่นะเต็กเหร่งนะครับผม นี่ขอบนะครับผมขอบเหรียญก็จะออกเรียบๆจะมีเนื้อเกินเล็กๆน้อยๆจากการตัดเหรียญนะพี่นะอ่านี่นะครับผมด้านหลังตรงขาเต่าอักขระยันนะพี่นะอักขระยัน นี่นะครับผม โอ้โหสวยงาม นะพี่นะ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังนี่ โอ้โหถ้าจำไม่ผิดนะครับผมยันตรงกลางถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์หรือเปล่านะครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่านะครับผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจถ้าใครมีความรู้คอมเมนต์เข้ามาได้นี่ต่อกรรมการอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ แล้วเหมือนแบบว่าจะมีเส้นเส้นวิ่งด้วยนะครับผมตรงพื้นตรงพื้นผิวเหรียญช่วงกลางๆนะพี่นะจะมีเส้นเส้นวิ่งด้วยจะวิ่งแบบนี้เลยนะครับผมใครมีลองเอามาเทียบกันดูนะพี่นะอ่านะครับผมนี่ ส่วนขอบนะครับผมขอบก็เรียบๆเลยจะมีเนื้อเกินจากการตัดแค่เล็กน้อยนะครับผม อ่านี่เนี่ยโอ้โหผิวสวยมากผิวนี่ไฟท่วมๆนะพี่นางก็จะเกิดจากการรวมชนวนมวลสารต่างๆนะครับผมผิวเขาจะแบบว่าวันนะแตกต่างกันออกไปนะพี่นะอันนี้นะครับผมเลขโค้ดผมแล้วองค์นี้เลขโค้ดสามหลักด้วยนะพี่นะนี่ครับผม โหแต่ตัวอักษรต้องคมต้องชัดแบบนี้เลยนะพี่นะเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นชื่อรุ่น เออเมื่อกี้ก็จะเป็นชื่อวัดนะครับผมนี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับผมลาภผลพูนทวีรวยถาวรสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะพี่นะ อ่านี่นะครับผมนี่เห็นเหมือนยันนะเลยเมื่อกี้ นี่โหด้านล่างนะครับผมเนี่ยแบบนี้ซื้อได้เลยนี่จุดสุดท้ายที่เราต้องชมก่อนตัดสินใจซื้อนะพี่นะขอบตัดขอบตัดวัดจุฬามณีไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมขอบตัดคมขอบตัดชับชับเลยนะพี่นะกินเต็มนะครับผมฟันกินเต็มนะพี่นะบางเหรียญอาจจะไม่กินเต็มนะครับผมแต่ความคมต้องคมแบบนี้นะพี่นะอ่าจะอยู่ที่การแบบว่า ตัดก่อนตัดหลังอะไรอย่างนี้หลังๆก็อาจจะ แบบอาจอาจจะกินไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะครับผมลองดูกันดูนี่ส่วนด้านบนโอ้โหคมกริบนะพี่นะคมกริบนะครับผม โอ้เหรียญนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าสวยด้วยนะครับผมรุ่นนี้เขาจะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะพี่นะต้องดูกันให้ดีขนาดใหญ่น่าจะ สี่จุดเจ็ด ไอ้ สี่จุดสี่ เซนนะครับผมสำหรับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะส่วนตัวชอบพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็เลยนำแต่พิมพ์ใหญ่เข้ามา วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครสนใจไงทักมาเลยตามไลน์นะพี่นะขอบคุณครับ